กอดอกขาดคนกอดนอนหนาวหนาวร้อนร้อนก็อีตอนดึกดึก ไม่มีคนร่วมขอเคลียยังไม่มีเมียเสียความรู้สึก หวั่นไหวใจสั่นละลัวดึกดึกยังกลัวกุมหัวยังเนื้อ โดดเดี่ยวคนเดียวมานานกว่าจะขึ้นคานหวั่นใจลึกๆสาวๆเขาก็ไม่มองไม่มีเงินทองเขาคอนจึกจึก นานวันแก่ลงขึ้นมาไม่มีพันยาละใจเต้นละทือ แค่นึกก็หวั่นไหว จะเอาไหมรวมใจผนึก มาเป็นคู่ครองผัวเมียให้ใจละเฮียกลับมาก็คือ อยากมีคู่ครองคือเธออยากเจออยากเจอละเธอตอนดึกดึกได้โปรดเธอนะคนดีได้โปรดปานีอย่าหนีไปนอนตึก จับมือประสานหัวใจอย่าได้ทำลายเห็นเป็นข้าศึก รวมใจรักกันคุมเกี่ยวรักเธอคนเดียวจึกจึกแค่นึกก็หวั่นไหว จะเอาไหมรวมใจผนึก มาเป็นคู่ครองผัวเมียให้ใจละเฮียกลับมาก็คือ อยากมีคู่ครองคือเธออยากเจออยากเจอละเธอตอนดึกดึกได้โปรดเธอนะคนดีได้โปรดบ้านนี้อย่าหนีไปนอนตึก จับมือประสานหัวใจอย่าได้ทำลายเห็นเป็นข้าศึก รวมใจรักกันกลุ่มเกี่ยวรักเธอคนเดียว จึกจึก